นะทุกคน เดี๋ยวไปบอกเพนคลิปหยุดคลิปแปลว่าหยุด เล่นซ่อนแอบกันนะ
ซ่อนแอบ
โอเค
พิมพ์เป็นอ่ะ
เออพิมพ์เป็น
เป็นคนเดียว
โอเค
พิมพ์เป็นทุกรอบ
โอเคไหมห้ามแอบดูถ้าแอบดูขอให้มีเด็กมาจับตัว ให้มีคน
เอกไม่เนียน เอกไม่เนียน น้องพิมพ์เห็นขาน่ะ เออ เห็นตีนน้องพิมพ์ก็เห็นตีนพัดด้วย
โอ้โห
อ่ะพิมพ์
พิมพ์อยู่เฉยๆก็มาอยู่นี้ ตรงนี้ ไป พิมพ์ หลับตา หลับตาพิมพ์ถูกลงโทษเพราะว่าพิมพ์หาพวกพี่เจอจะโดนถีบเบาๆ นี้นะ โอเค
กูไม่ลากมือ
ถ้าเกิดถ้าหาพวกเราเจอพิมพ์จะถูกถีบเยอะมาก ต้องห้ามหาพวกเราเจอ ให้ถึง20นะ อันนี้นะคะคือจะเป็นเกมที่พิมพ์ก็เคยกลัวนะคะเป็นเกมอึ่งอ่าง สอกคอกนะคะ จะมีผีที่ได้ซ่อนแอบจับตัวเราไปนะตอนนี้มันเป็นไฟสว่างอยู่นะคะก็เลยไม่ต้องกลัวมาก เราเจอแล้ว
ดูต้นนี้ก่อนเห็นไหม
ปังอ้าวพิมพ์เป็นเลย ตอนนี้นะพิมพ์นับอีกรอบหนึ่ง ไปนับที่เดิม พัดสอน ที่อื่นมั่งดีเดี๋ยวไอ้ตะแกรงรถมันหล่นใส่
เอาเลยหนึ่ง สอง สาม
พิมพ์มาอยู่นี่ดิ
ข้างใต้รถสมัยนี่คือแบบ โคตรจ้าบอะ
แอบตรงนี้ดีไหมเนี่ย
หนีพิมพ์นะ
ฮะ โอเค